ไม่ได้นัดเอาใหม่
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเรา
Double M
วอ
เอาไว้ สวัสดีค่ะ
มาเจอพวกเราช่อง
Double M Vlog วันนี้นะคะเราจะทำ with me นะคะ เราสองคน with me อะไรวะ
vlog หนึ่งวันจ้า
ใช่ค่ะ ไปเจอกันเลยค่ะ โอเคค่ะคือรถนะคะคุณไม้ค่ะไปเลยค่ะ มา
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะจ๊ะ
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ ค่ะไป วันนี้คุณไม้จะเป็นคนขับให้เรานะคะหนึ่งวัน พ่อมาแล้วค่ะเพื่อนๆพ่อมาแล้ววันนี้เราหนีพ่อเที่ยวหนีพ่อเที่ยวค่ะพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วนะคะ เราก็ต้อง
ตั้งอยู่ไหนล่ะ
ต้องอยู่กระเป๋าถึงแล้วใช่ไหมคะคุณไม้
ถึงแล้วค่ะ
โอเค โอเคค่ะคุณไม้ได้เสื้อแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงหน้าร้านผลไม้ค่ะเพื่อเราจะซื้อมะม่วงเบากัน ในงบ 40 บาท แต่ว่าแควกลูกเรียนก่อน ตอนนี้คุณไม้กำลัง
หั่นสับปะรด
บักกล้วยหนัก
คืออะไรครับ
โบ สับปะรดผู้ว่าอะไร
ภาษาเหนือปู่สับปะรด
อ้วยอ่ะ
บักขนัด
บักคณะ
บักขนาดโอเค
บักคณะ เหม็นมาก เหม็นมาก
โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะออกไปตักใบมะกรูด ได้มาแล้วค่ะเพื่อนๆวู้ ขโมยใบมะกรูดอันนี้ เรานะคะขโมย <laughs> เราขโมยใบมะกรูดนะคะ ข้างบ้านค่ะเพื่อนๆไปรดน้ำต้นไม้นะคะเพื่อนๆ ไม่ถ่ายมะม่วงแต่ได้กินสับปะรดแรงมาก โอ้กะปินะคะเพื่อนๆกะปิ กลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคนจบ vlog 1วันของเราวันนี้แล้วนะคะ
ใช่ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบา ยมายกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
บายจ้า ขอบคุณ
เศร้าจัง
ใครชอบคลิปนี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด
และกด Subscribe คนที่กดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะจ๊ะ
Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
ส่วนคนที่ยังไม่กด
ใช่ค่ะ
กดให้ด้วยนะ บาย
บ๊ายบาย